คุณเป้คะคุณเป้ได้ติดตามเรื่องของวงการวอลเลย์บอลบ้างไหมคะ
ครับ เออมี
หรือเขาเรียกลูกยางใช่ไหมที่เป็นกีฬานิยมของคนไทยเนี่ย
เออใช่ๆครับ
เชียร์มันเหลือเกินนะคะ ประเทศของเรานี่ก็เก่งเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ แล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกด้วยนะคะ หลายคนก็คงจะทราบกันดีค่ะว่าทิพยประกันภัยค่ะ เขาก็สนับสนุน ในเรื่องนี้นะคะ
ครับนี่นะฮะโดยทางทิพยประกันภัยจับมือร่วมกับสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคพัฒนา ทักษะกีฬาวอลเลย์บอลให้กับเยาวชนทั่วประเทศนะครับก็นำนักกีฬาระดับอาชีพมา train ให้เลยนะฮะรอบนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วครับโดยคุณปนัดดาชุติโกมลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานกิจการองค์กรบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนก็บอกนะฮะว่านี่มาเปิดวอลเลย์บอลคลินิกครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมก้าวสำคัญของทิพยประกันภัยที่ตั้งใจอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กเยาวชนไทยที่รักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับก็อยากจะมอบโอกาสให้แก่เด็กๆที่มีความฝันและมีพรสวรรค์ด้วยครับ
สำหรับกิจกรรมวอลเลย์บอลคลินิกนี้นะคะ เราเล็งเห็นถึงว่าเราต้องการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชน ที่ชื่นชอบในกีฬาวอลเลย์บอล ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับตัวนักกีฬาจริงๆ นักกีฬาทีมชาติอะค่ะเพื่อจะเป็นตัวกระตุ้นเผื่อวันข้างหน้าน้องๆอาจจะกลับขึ้นมาเป็นนักกีฬาทีมชาติอย่างพี่ๆที่ทุกวันนี้ก็ได้สำหรับกิจกรรมในวันนี้นอกจากเราจะมีทางทีมพี่ๆนักกีฬามาร่วมฝึกให้กับน้องๆนักเรียนแล้วในเรื่องทักษะต่างๆทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลแล้วทิพยประกันภัยเองยังได้นำอุปกรณ์กีฬามามอบให้กับโรงเรียนที่เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย และวันนี้นะคะเราต้องถือว่าเราได้รับความร่วมมืออย่างดีจากบริษัทสุพรีมดิสทริบิวชั่นค่ะ ซึ่งได้ส่งทีมสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคอะค่ะ มาร่วมกิจกรรมกับเรา แล้วก็ส่งทีมนักกีฬามาช่วยเป็นผู้ฝึกสอนน้องๆในวันนี้ด้วยค่ะ
นอกจากการฝึกสอนแล้วนะฮะทางทิพยประกันภัยเนี่ยยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาเช่นพวกลูกวอลเลย์บอลนะฮะกว่า100ลูกแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บให้กับ10โรงเรียนด้วยครับ